นะอันนี้เล่าให้ฟังเท้าความให้ฟังเดอะซันถามว่าทุกวันนี้ข่าวน่าเชื่อถือไหมแต่ทีนี้ครับถ้าใครตามนานๆนะครับเวลาถ้าหากเขาไปได้แหล่งข่าววงในมาเขาจะค่อนข้างแช่เป็นระยะเวลาสองวันเป็นอย่างน้อยแล้วก็จะโชว์ว่าข่าวนี้เขา exclusive ซึ่งหนึ่งในนั้นคือข่าว เด เค อาร์ นะครับอาจจะไปเอา คำพูดจากใครมาสักคนหนึ่งนะครับว่า เด เค อาร์ ไปพบกับห้านักเตะแมนยูไนเต็ด
อ่าใช่
บรูโน่ ลินเดเลิฟ ทอมฮีตัน ราฟาเอล วาราน
เขาแค่ reunion ไหม
ไม่กล้าพูดเหมือนกันนะครับทีเนี้ยเขาก็ เล่นข่าวนี้ขึ้นมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับว่ามันเป็นกระแสแรงเหมือนกันว่า โอกาสที่จะกลับมาครั้งนี้มันก็มีนะมันเป็นการยูเทิร์นที่แบบระยะสั้น เหตุผลหลักๆที่เขาเอามาชูก็คือโอนาน่าเปลี่ยนใจไปรับใช้ทีมชาติ
อืม
ก่อนหน้านี้โอนาน่าทะเลาะกับริโกแบร์ซงไม่รับใช้ฉันจะไม่อยู่อ่ะ
ตั้งแต่ที่บอลโลกที่กาตาร์
เออที่ทะเลาะกันแต่ที่
กลับกลางทัวร์นาเมนต์เลย
ใช่แต่ทีเนี้ยได้ซามูเอลเอโต้ซึ่งเป็น president สมาคมนะตอนนี้เออไปคุยซึ่งไม่แปลกใจแล้วเขาเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเคลียร์กันแน่นอนนะครับอ่ะกลับไปหายสามเดือนนะครับ
เคลียร์ใจ
ซึ่งจะติดทั้ง เอฟ เอ ติดทั้งลีกคัพถ้าขาเข้ารอบลึกๆนะครับ เขาก็เลยชูประเด็นนี้ว่า แมนยูไนเต็ดจองว่าเอ้ย เด เค อาร์ ไม่คิดเนี่ยว่าเออปล่อยไปแล้วยังไม่มีนักทีมเฮ้ยนั่นเป็น free agent อยู่เหรอคุยได้ไหมมาระยะสั้นนะเอากลับมายูเทิร์นเผื่อแฟนบอลก็จะได้ happy แล้วมากดดันด้วยโอนาน่า
คุณเป็น เดเค อาร์ คุณไม่รู้สึกว่าเหมือนแบบว่า แฟนเก่าเลิกกันไปเธอ
เอออ๋อมีแฟนใหม่แล้วด้วยนะ
เธอมารับมาส่งเราหน่อยช่วงนี้
โอ้โห
หน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
พอดีแฟนแฟนคนปัจจุบัน
คุณจะคุณจะมีใจกลับไปช่วยแฟนเก่าคุณเหรอ คุณโดนแฟนเก่าทำแบบนั้นอ่ะ
มันขุดถึงขนาดว่าดิวเนี่ยคุยกันก่อนโอนาน่าเซฟจุดโทษด้วย
เออ
คือก่อนเซฟจุดโทษเนี่ยเอาจริงๆคือโอนาน่า
ไม่ไหวแล้ว
อ่า step ไม่ค่อยดีนะครับ step อยู่ในช่วงที่แบบว่าโดนวิจารณ์เยอะมากอ่ะเนี่ยไปกินข้าวกันแล้วไปกินข้าวร้านประจำด้วยมาดู
เออ
ทีมหญิงไอ้กับแต่จริงๆเขามีบ้านอยู่ที่เชเชียอยู่แล้วนะมันก็ใกล้ๆกันเออแล้วก็มาเจอเพื่อนซึ่งถ้าเราดูจริงๆแววตา
อ่าก็บอกมาเคลียร์มาเคลียร์เรื่องบ้าน
เด เค อาร์ มันไม่ธรรมดาฮะ รูปถ่ายกับบรูโน่มันก็เห็นอยู่นะครับว่า คุณผู้ชมลองดูเนี่ยอ่ะถ้าเราเป็นโคนันนะเราเป็น เราเป็นนักสืบนะ <laughs> คุณว่ามือถือใครอ่ะผมรู้ด้วย พี่นัทเอาภาพเต็มกันแหละ คุณคุณว่า สมมติเวลาเรานั่งกินข้าวกับเพื่อนเนี่ย
อ่าฮะ
มันจะมีคนนึงว่าเฮ้ยถ่ายรูปให้หน่อยเด็ คุณภาคว่ามือถือใคร ผมรู้
ผมไม่รู้จริงๆอ่ะ
มือถือ เด เค อาร์
หรอ
ปะโถนักฟุตบอลมันจะพกมือถือคุณคุณขัดผมทันทีเลยคุณนัทผมก็เลยจะบอกว่ามือถือ เด เค อาร์ บอกมือถือ เด เค อาร์ วางอยู่นะนักฟุตบอลมันพกมือถือกี่เครื่อง
คุณนัทเขามือถือกี่เครื่องครับ
เออ ผมมั่นใจเลย เด เค อาร์ ต้องเป็นคนให้คนถ่ายรูปให้
ตั้งใจปล่อย
ตั้งใจชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ว่าจะเป็นคุณพี่นัทมีภาพถ่ายกับบรูโน่ไหม
คือคุณจะบอกว่าเจตนาของ เด เค อาร์ คือ ยังมีใจอยู่นะ
เออ
จีบมาได้นะ
มันอารมณ์
ทักมาได้นะ
ผมไม่ใช่คำว่าล่อเหยื่อนะแต่อารมณ์ประมาณว่าแบบ ถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็ตูยังคุยกับเพื่อนอยู่เหมือนเดิมนะ
อ่า
ไอไอสี่ห้าคนเนี่ย support ฉันนะ
อ่าฮะ
เดอะซันก็เลยขุดประมาณว่าไอ้ดีลเนี่ย มีมีการคุยกันไม่ใช่เป็นเทนฮากแน่ๆนะครับแต่ว่าเป็นแบบหนึ่งในสตาฟโค้ชเป็นไปได้ไหมถ้าหาก ถ้าหากว่าจะเข้ามาเป็นช่วยในระยะสั้นเพราะเราก็ไม่รู้
แต่คุณก็คิดลึกไปเขาอยู่กับทีมมาเป็นสิบปีการที่เขาจะกลับมากินข้าวกับเพื่อนเก่าก็อาจจะแค่กินข้าวเฉย
ก็ก็ประมาณเอออันนี้เดอะซันมันขุดไงก็มันขุดว่าแบบเนี่ยคุยกันก่อนที่ อ่าแล้วโชคร้ายอยู่ดีอ่าเนี่ยดูหน้าดูหน้าดิ
ๆนั่นน่ะกรุ้มกริ่ม
ดูหน้าดิ และไอ้คนขวาเนี่ยใครเอาตรงๆกัปตัน เพื่อนซีเลย เอางี้ ใช้วิจารณญาณในการรับชม
อ่ะถามคุณจริงๆทัศนะคือว่าในใจ เด เค อาร์ เนี่ยดีลนี้มีโอกาสเกิดขึ้นได้ไหม
ต้องงอชนิดที่แบบโห คนที่ต้องเอ่ยปากคนเดียวเท่านั้น
อืม
ก็คือพี่บอสของเราเอริกเทนฮาก
อืม
ก็ต้องกอดคอ
งอ
ต้องคุยแล้วว่าแบบโหพี่พี่พี่ปล่อยผมแบบนี้ผมตกงานอย่างนานแล้วแบบลูกเมียผมยังไงต่อพี่มาบอกผมแทบจะนัดสุดท้ายเลยด้วย
ใช่ ใช่
ปล่อยให้แบบ เหวอ
อืม
ถูกป่ะ
อืม
คนเดียวที่จะคุยแล้วเขาจะกลับมาได้ก็คือเอริกเทนฮากนี่แหละ
มันไม่ใช่แผลเล็กๆนะ
ผมว่าเผื่อต้องใช้เฟอร์กี้ด้วย
อืม
เอาจริงนะ
ใช่ใช่
เอ้ยเดี๋ยวเราคิดไปไกลเกินไปละครแล้วแต่ถามผมใจลึกๆนะผมว่ายังยาก
อืม
ยิ่งสถานการณ์สถานการณ์ฟุตบอลนะต้องยอมรับคุณผู้ชมมันไม่ได้เปลี่ยนกันสองวันสามวันครั้งนะมันเปลี่ยนกันทุกชั่วโมงหรือทุกนาทีเลยนะอ่ะก่อนหน้านี้ถ้าสมมติเสียจุดโทษโอนาน่าออกมาวืดอ่ะมันก็จะยิ่งเขาเรียกว่าอะไรจะยิ่งสะเทือนใช่ไหม
อืม
แต่ว่าเขาเอาวิเคราะห์ว่ามันมีอีกอีกข้อหนึ่งนะถ้าเดเคอาแบบ สมมติยังมีใจจริงๆแล้วยังไม่มีทีมนะค่าเหนื่อยแพงนะขอซ้อมหน่อยได้ไหม
อืม
เหมือนจอห์นนี่อีแวนอะ
คือใจผมผมเชื่อว่า เด เค อาร์ มีใจแน่ๆเพราะว่าอยู่กับทีมมานานนะความผูกพันความรักก็มีอยู่แต่ว่า
ซ้อมหน่อยได้ไหม
ทิศทีมก็มีอยู่นะคือถ้าเกิดคุณจะมาง้อเนี่ยมันก็ก็
นี่จริงๆแฟนแมนยูเขารอเขารออะไรอยู่หรือวะเขารอรูป
ต้องง้อหนักนะ รออะไร
เด เค อาร์ เนี่ยไปเซ็น แวร์ไลเซอร์บ๊อบมันอยู่
อ่า
อ่าเฮ้ยยังไม่มีภาพคุณเลยนะยังไม่ไปยังไม่เห็นเห็นแต่พวกแกรี่เนวิลพวกอะไรไปดูไปดูทีมทีมหญิงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสถานการณ์มันก็มันผมใช้คำว่ายังยากอยู่นะครับมันมีแค่สองข้อแม้ในการที่แบบ
ไปยังไปยัง ครับ
อ่าโอเคเดอะซันเขาอาจจะแฉมันไม่รู้จริงไม่จริงอาจจะตีลวนก็ได้แต่ว่าโอกาสถ้าเรามองจากภาพรวมแล้วสองข้อหนึ่ง เด เค อา ขอมาซ้อมกับแมนยูเหมือนอีแวนน่ะผมไม่มีที่ไปอ่ะเลสเตอร์ปล่อยผมผมก็ใช้
อืม
connection เมียก็อยู่ใน เอ็ม ยู ที วีเอ่อเฮเลน
อืม ขอมาซ้อม
ขอมาซ้อมซ้อมอ้าวเฮ้ยซ้อมดีว่ะ แล้วเขาเทนฮากก็ชอบทัศนคติในการที่เอ้ยฉันเป็นแชมเปี้ยนมาก่อนนะ ถ่ายเทให้น้องเอ้ย work มีประโยชน์
อ่าแนวนี้ผมว่าโอเคนะ
เอ้ยความฟิตก็ดีนี่ว่ะ
ค่อยๆค่อยๆขยับระดับ step อ่า
อ่า ความฟิตก็ยังดีเนี่ยเอาจริง มันก็มี step เนี่ยที่แค่ขอมาซ้อมอ่ะเออซ้อมดีอ่าโอเค reward ให้
อืม
หรืออันที่สอง เทนฮากมองว่าเอ้ยโอนาน่าไปเนี่ยบินไปอินเดียซ้อมยังไม่ค่อยดีเว้ยไม่ค่อยน่าไว้ใจเท่าไหร่อ่ะเด โทษที เอาไหมสัญญาระยะสั้นลดค่าเหนื่อยให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้าเกิดแคเมรูนตกรอบไวก็
มีแค่สองข้อแม้
ไปจีบเดมาไปง้อเดมาก็ไม่คุ้มเหมือนกันนะ
ก็นั่นแหละ ก็นั่นแหละมันมันมันนั่นคือสิ่งที่ผมก็คิดเหมือนกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยความยากของมันมันอยู่ที่ว่า ซื้อโกสองคนมาเลยนะทีเดียวนะแล้วก็ปล่อยทั้งดีนทั้งเดย์ออกไปใช่ป่ะ
อืม
การเอาเดย์กลับมาเนี่ย โอเคแม้ว่ามันจะเกิดขึ้นได้ในการที่แบบกดดันโอนาน่า ใครยอมนั่งวะสรุปแล้วสมมติโอนาน่ากลับมาจากแคเมรูนใครเบอร์หนึ่งครับ
อืม
อ่ะบอกเดเดตัว ไอเดรับได้ไหมไอเดรับแสนเจ็ดนั่งนะ อ่ะรับไหมตรงนี้มันต้องหาตรงกลางให้เธอถ้ามันอีโก้ทั้งคู่มันไม่ได้หรอก
คือคืออาจต้องเคลียร์ status ก่อนตั้งแต่ตอนที่ไปจีบแหละว่าคุณอยู่จุดไหนคุณกลับมาคุณอาจจะไม่ได้เป็นมือหนึ่งเหมือนเดิมแล้วต้องเคลียร์ชัด
เออ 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 ใช่แล้วเอาจริงๆนะตั้งแต่เจอเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดกับล่าสุดที่พบโคเปนเฮเกนเนี่ยฟอร์มโอนาน่ามันดีขึ้นมาแบบอย่างนี้
อืม
ถ้าเราคุยกันตามตรงนะ ก่อนเชฟยูนี่แบบโอ้โหแทบจะแบบ หลังจากรับหลุดที่โอลด์แทรฟฟอร์ดมันแบบโอ้โหสภาพไม่เหลือมากถ้าเป็นนาทีนั้นนะ เด เคอา มันจะมีภาษีขึ้นเยอะมาก
อืม
แต่ตอนเนี้ยนัดเจอเชฟยูเซฟโอ้โหอุตลุดเลย
คนรู้สึกว่าเริ่มกลับมาให้โอกาส
เฮ้ยเซฟเซฟโทษ
แต่เขาบอกเขาเซฟจุดโทษเนี่ยก็เป็นแค่หน้าที่เขานะ
คือผมมาพูดใน Sport Corner ตั้งแต่ ลูกที่โอนาน่าพุ่ง เอ่อจังหวะอิคาดี้แล้ว
อ่า
ที่อิคาดี้ยิงอ่ะแล้วโอนาน่าพุ่งรู้เลยว่าโกคนนี้เซฟจุดโทษเก่งตั้งแต่เอาจริงๆตั้งแต่อยู่อินเตอร์เลยใช่ป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากบอลถ้วยเนี่ยมันก็ชัดเจนว่าถ้าหากเรามีโกอย่างโอนาน่าถ้าดวลจุดโทษมันก็มีโอกาสแชมป์
อืม
สองคนเอามาวัดกันนะมันก็มีจุดอ่อนด้วยกันทั้งคู่อ่ะ
อืม
อาจจะสุดท้าย เด เค อา จ่ายผิดให้แม็กไกวร์โดนด่าอีกอ่ะ ถูกป่ะอ่ะเพราะฉะนั้นประเด็นนี้มันเป็นประเด็นร้อน ผมว่าข้อความเนี่ยหลั่งไหลแน่นอนในในใน live chat อ่ะ
อ่ะแฟนแมนยูครับคุณอยากจะเชื่อมือใครตรงช่วงเวลานี้
เออ
อ่าอยากให้เดเคอาร์กลับมาไหม
โอ้โห ผมบอกเลยถ้าใน social media เนี่ยโอนาน่าตายแน่นอน <laughs> เพราะว่า เอฟ ซี ของ เด เค อา นี่เยอะมาก